วันนี้เราจะไปดูน้องชิวาว่าแถวสุขุมวิทกันครับ Let's go เห่าแล้วไม่ล็อกเป้า มองสุ่มเห็นไหมผมชี้ปุ๊บหลบตาแบบเห่าว่าจำเป็นพี่ลองป๊อกเรียกป๊อกกี้ไปหาแค่นี้ครั้งเดียว
นี่มานี่
ชม
ดีมาก
โอ้มีจังหวะเห็นไหมอ่ะบริบทเปลี่ยนแล้วนะ เห่าแล้วเช็คพ่อ ไอ้อย่างเงี้ยพี่ต้องระวังเห่าเหมือนอย่างที่ผมบอกแบดลองอ่ะเห่าไอ้นี่ได้เพราะได้หนมให้พ่อเห็นไหมนะเนี่ยไม่เอาเห็นไหม
ป๊อกกี้มานี่
เก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
บอกชมเลย
เก่งมาก
ถูก นี่การ bookmark ป๊อกกี้จะเริ่มคิดแล้วเชื่อว่าเหตุการณ์อันเนี้ย ฉันควรจะใส่ใจกับเรื่องอะไร เอาเลย
ป๊อกกี้มานี่ เก่งมาก
ใช่ เราจะให้เขาคิดว่าถ้ายิ่งเงียบพ่อจะยิ่งเรียกนะพี่จะเห็นนะกับสองนิ้วจังหวะหนึ่งคืออย่างนี้นะครับ จังหวะสองเวลาพี่ชี้นำเขานะ จับเบามากเลยนะ จังหวะสี่คือเรารอนั่งหรือหมอบลดการป้องกันตกผลึกเองว่ายอมแพ้ไหม ไปหางชี้ลงคือคิดแล้ว เห็นไหมพี่ค่อยๆคิดละเนี่ยนะ ไม่มีความบังเอิญนะ ถ้าเราอ่านภาษาร่างกายถูกแล้วพี่การมีการจัดวางตีกรอบอ่ะน้องหมาจะเฉลยว่าตอนนั้นเลยไปที่โต๊ะกลมครับ พยายามอยู่ซ้าย พยายามหยุดตำแหน่งเดิม แล้วก็อย่างที่บอกคือจังหวะหนึ่งสองสามรอน้องหมาตอบสี่เนี่ย
เก่งมาก
ถูกหนึ่งสองอ่ะพอพี่เอามือออกรับความความผิดหวังจากคนเลยลูกปึ๊บจะเล่น command ซ้ายแล้วหย่อนหย่อนเล่นเราไม่ได้ เรารอเขานั่งนั่งปุ๊บแล้วนับห้าลูก
ป๊อกกี้เก่งมาก
หนึ่งสอง
ป๊อกกี้คอย
ขยับด้านข้างกลับชมถึงสูงพออย่าจับตัว
เก่งมาก
eye contact คือยกหน้ามอง สุนัขจะมีมองอยู่สองอย่างนะครับ ถ้าเขาขยับกลับชมถึงสูงพอเดินมาด้านหน้าหันถูกกลับที่เดิมถามผมกลับว่า
เก่ง
ถ้าน้องหมาไม่ได้แบบเนี้ย
เก่งมาก
ชม อุ้มเลย ถูกเพราะบางบางบ้านครับเขาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแบบสุ่มสี่สุ่มห้าก็หมาที่ใส่ดีใช่เพราะหมาต้นทุนหัวอ่อนใช่พยายามให้อยู่ซ้ายถูกอ่ะได้
ซ้ายอยู่ตำแหน่งเดิมอยู่
ใช่ใช่แล้วก็หย่อนสวยครับ เชือกแดงต้องหย่อนตลอดเวลาเห็นไหมนั่งแล้วโดดข่มหนึ่งนะเนี่ยนำห้าหนึ่งสอง
เก่งมาก
หนึ่งสองขยับกลับชมเสียงสูงพออย่าจับตัวขยับกลับชมเสียงสูง
เก่งมาก
ด้านหน้านะพี่คอย
คอย
ยืนปะทะเลย กลับที่เดิม แล้วชมเสียงสูง
นี่คือปฏิกิริยาให้เห็น
ชม กิ้งกิ้งเนี่ยพี่
กี้กี้
แพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้ฝึกเลย
เก่งมาก
ซ้อมกับหลังหันแล้วเดินเลย กลมอ่ะพี่ไม่มีไม่มีทางตรงเลยอ่ะดึงแล้วหย่อนอย่าลืมหย่อนเชือกหย่อนหย่อนโอเค ดึงออกหมาเฉลยหมดครับว่าข่มไม่ข่มอ่ะแล้วหย่อนดึงแล้วหย่อนเคียงแสดงว่าพี่ spoil ไม่รู้ตัวกันไปเยอะมากนั่งหมอบแล้ว defense อ่ะนับห้าก่อนหนึ่งเก่งมากลูบหัวสองทีหนึ่งสอง
เก่งมาก
กลับที่เดิมชมเสียงสูงพอเหมือนฉันต้องปกป้องคนเนี้ยคนเนี้ย กลับมาที่เดิมพี่ชมครับ
เก่งมาก
คอยด้านหน้าครับตัวเลยทั้งตัวเลยนะถูกภาษาร่างกายชัดหน่อยกลับที่เดิม ยอมละ ชม
เก่งมาก อันนี้ลูกกระจอกของบ้าน
อ่า
อันนี้ลูกกระจอกของเขาเลยอะ
ลูก ลูกไล่ซะว่ารักอย่างเดียวเลยเฮ้ยเป็นปัญหา
ลูกไล่
สู้หมาไม่เคยได้
เฮ้ยเราไม่ได้สู้เราให้สอน <laughs> โอ้มีขู่เว้ย มีขู่เฉยเลย ต้องทำหน้าที่บริบทแบบไหน นับห้าก่อน
กี้เก่งมาก
หนึ่งขยับ กลับชมเสียงสูง
เก่งมาก
พี่เห็นอะไรบ้างไม่มองพี่คนนั้นมองเป๊ะ <laughs> ไม่มอง ค่อยๆเก็บจุน
ไม่ เลย
คอยด้านหลังลูกคอย
คอย
ขยับ กลับ ชม
เก่งมาก
ไม่แคร์ ฉันไม่แคร์เธอเลยเห็นไหมครับพี่มันเป็นเรื่องสนุกมากอะฝึกอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะบอกไม่ติว่าอ๋อแกคิดกับฉันแค่นี้เหรออะไรเงี้ย
เฮ้ยทำไม
แกให้ฉันน้อยจังวะอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ครับ
หมา มัน
มันคิดเยอะพี่แต่พี่ไม่รู้มันคิดลูกเอาเลยลูก ขยับกลับ ชมที่สูง
เก่งมาก
อ่ามียกหน้ามาเริ่มมาเริ่มต่อติดเริ่มต่อติดแต่มี แล้วดูหูตั้งสามเหลี่ยมไม่รู้แล้ว
เออ
ตั้งรับคอยเดินวนครับ ชม
เวลาช่างมาบ้านเนี้
เก่งมาก
ครับ
ยเขาจะอื้อหือ
ฟุตฟัด
แล้วแล้วถ้าต่อจากเนี้ยถ้ามีช่าง
เอาสายผมคล้องหนึ่งหนึ่งสายผมคล้องแล้วสองหาจังหวะที่เราเล่นกันนะครับสมมติพอเราฟรีอย่างเงี้ยสมมติว่าเนี่ยเขาอยู่อย่างเงี้ย good attention การกระทำที่ดีให้ราคาเรียกชื่อแล้วชมเลยพี่
โอเคเก่งมาก
เก่งมากถูกชมไปเลยชมได้จับรูปหัวได้ถามว่าทำไมผมนั่งอยู่กับพี่อย่างเงี้ยแล้วเขาไม่เห่าผมอะ
อื
ลูบแล้วลูบสองทีพอพี่อย่าลูบที
ม
ถามว่าทำไมต้องมือออกเพื่อพี่ได้ชมเบิ้ลได้สมมติอีกห้าวิไม่เห่าผม เรียกชื่อแล้วชมลูบหัวสองที
โอเคเก่งมาก
ถูกให้เขาจำว่าบรรยากาศอย่างเงี้ยพ่อชอบดึงดูดพ่อได้สอนให้เขาคิดแล้วเชื่อว่าการไม่เห่าอะไรเลยพ่อจะคุยกับเธอเรื่อยๆแต่ถ้าเห่าเห่าซุ่มอย่าให้ราคา
แล้วแล้วอย่างนี้คือ
เหมือนแบบ ไม่เขาเขาชอบ
จังหวะหนึ่งไงพี่ให้พี่สนใจอะ นี่จังหวะหนึ่งนี่คือจังหวะหนึ่งนะถ้าพี่เผลอแค่เรียกชื่อหรืออุ้มขึ้นมาจัดท่าดีๆอ่ะนี่คือจังหวะสอง เนี่ยที่ผมบอกที่ผมบอกเราคุยกันตอนแรกว่าหนึ่งและสองคืออันนี้เนี่ยขึ้นตักเอง
อืม
อืม
แค่พี่ถามป๊อกกี้ว่าไงเจ๊งคำว่าเจ๊งคือจังหวะสองปุ๊บนั่งอย่างเงี้ยสิบนาทีพ่อเป็นลูกน้องเขาสิบนาทีไม่เหลือ ไอ้อย่างเงี้ยไม่เห่าก็จริง แต่ถ้ามุดพี่แต่แต่แต่เขาข่มไปแล้วไง
แต่เขา
คราวนี้จะเป็นการสองเวอร์ชันแล้วนะพี่ต้อง weight ให้ดีชั่งน้ำหนักให้ดี ถ้าต้องการเก็บว่าอยู่อยู่กับพ่อแล้วไม่เห่าผมชมได้แต่พี่ต้องยอมรับหนึ่งว่าพี่จะเสียเรื่องจังหวะไป อ่าแต่พี่จะได้เรื่องของการที่ว่าไม่เห่าผม
แต่แต่นี่นะสังเกตว่าไม่เคยมานั่งตักอาแล้วนะ
ใช่เหมือนมาให้อยากจะให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ พี่ข่มเขาไงเขาข่มพี่กลับไง
โค อ๋อ
โอ้โห
แต่พี่อาจจะรู้สึกว่าอ๋อรักกันเหรอไม่ใช่รักมันคือข่มกลับเพราะวันนี้พี่รู้ รูปธรรมของพี่แบบชัดมากไง
เขามองไหมว่ามีขนมให้เขาด้วย
เขาไม่โดดขึ้นมาพี่นับห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียกชื่อแล้วเรียกขึ้นมา
ป๊อกกี้เก่งมาก
อ่ะอย่างเงี้ยได้ได้ได้จริงๆจริงๆผมอยากให้พี่เรียกป๊อกกี้มา เพราะพี่จะได้กอดเขาอุ้มเขาอย่างพี่ต้องการไง
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเป็นจังหวะที่พี่เปิดแล้วเขาเป็นคนตอบสนอง
อืม
แต้มต่างกันด้วยนะสมมติเมื่อกี้ถ้าพี่ทันป๊อกกี้มาแล้วมันโดดปุ๊บอยู่อย่างเงี้ยคุยกันสิบนาทีพี่ได้แต้มจากป๊อกกี้ต่อเนื่องสิบนาที พี่ได้ความผู้นำ leadership จากเขาสิบนาที
อืม
อ่าแต่คนส่วนมากตกตกมาตายเรื่องนี้ครับเพราะเราจะเข้าใจว่าอ้อน
อ้อนอ้อนอ่า
โดดขึ้นทั้งวันเลยเลียทั้งวันเลยที่ห้าวิตะกี้มันเป็นเวลามาตรฐานที่น้องหมาส่วนมากจะเช็คกับพี่เป็นการเคาน์เตอร์จังหวะกลับ มันเลยมันมีซ้อนไงหนึ่งสองสามสี่ห้าป๊อกกี้เก่งมากเพราะจะได้จำกันว่าห้าวิเอาไปใช้กับใช้ชีวิตด้วยผมถึงบอกว่าวิธีพวกนี้มันต่อยอดกันมันจะไม่ที่ทางทีซัวถ้าถ้าถ้าพูดชอบวิธีผมอะใช้วิธีผมอะมันจะเป็นเป็นเป็นทุกประเด็นน้องหมาจะไม่งงมันจะเป็นเหมือนจุด A ไป B แค่นั้นเองง่ายๆไม่ซับซ้อนแล้วก็สามารถ
อืม
edit ได้เองไม่ต้องเชื่อผมว่าต้องทำอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ตื่นมาทำอะไรไม่ผมจะบอกเลยว่าคุณมีสูตรอย่างนี้ edit เอาเองตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละบ้านครับ รู้สึกว่าหมามันไม่ได้ซับซ้อนหรอกมันซับซ้อนแต่มันซับซ้อนแบบเรื่องง่ายๆคือ yes กับ no